จังหวัดนราธิวาสค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตรวจติดตามการก่อสร้างสนามกีฬาจังหวัดนราธิวาสที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จณสนามกีฬากลางจังหวัดนราธิวาสตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพร้อมรับฟังข้อมูลโครงการก่อสร้าง และปัญหาอุปสรรคจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ทราบถึงปัญหา จึงเดินทางมาพร้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพราะมาตรวจสอบโครงการก่อสร้างสนามกีฬาจังหวัดนราธิวาสอย่างที่ทราบกันว่าสนามกีฬาแห่งนี้ริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่แล้วเสร็จ หลังจากได้ฟังข้อเท็จจริงจากการกีฬาแห่งประเทศไทย วันนี้ก็ได้สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ไปเจรจาพูดคุยร่วมกับกระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวงค่ะเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาข้อขัดข้อง ที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อเนื่องได้ ยืนยันค่ะจะดำเนินการสร้างสนามกีฬาแห่งนี้ให้แล้วเสร็จ เพื่อให้ชาวนราธิวาสได้มีสนามกีฬาประจำจังหวัด หลังจากที่ต้องรอคอยมานานนับ10 ปี
ปัญหาคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็นอนุสาวรีย์สำหรับคนนราธิวาสนะครับรุ่นหลานลูกหลานชาวนราธิวาสรุ่นแล้วรุ่นเล่าก็รอคอยว่าเมื่อไหร่สนามกีฬากลางเราจะเสร็จเหมือนจังหวัดอื่นๆนะครับ อันนั้นในช่วงที่ผ่านมาผมไม่พูดถึง แต่ช่วงที่ผมกำกับดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยเฉพาะเราเป็นประธานบอร์ดนะครับบริหารของกองทุนกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทย เราคงปล่อยอย่างนี้เกิดขึ้นกับบ้านผมไม่ได้เด็ดขาด